รีวิวอาหารบนเครื่องการบินไทยนะคะ บินกรุงเทพเกาหลี เสิร์ฟอะไรบ้างวันนี้จะพามาให้ดูค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอาหาร flight นี้คือค่อนข้างชอบมากๆ ไม่พูดไม่ได้เลย
อันนี้จะเป็น starter นะคะ มีสองคำอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็มีถั่วมาให้กินตอนแรกก่อน แล้วก็ต่อด้วยจานถัดไปจ้ะ
จานแรกเขาจะเป็น smoked salmon salad นะคะ ก็จะมีขนมปังมาให้กินคู่ด้วย ซึ่งขนมปังก็จะมีให้เลือกทั้ง สาม อย่างเลย มีขนมปังกระเทียม แล้วก็มีโฟคาเซียมั้งโมไม่แน่ใจจำไม่ได้อะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อาหารบนเครื่องมันดีต่อใจจังเลย ปกติถ้าเป็น flight ที่บินยาว หก ชั่วโมงขึ้นไปโมจะนั่ง business class นะคะ แต่ว่าถ้าบินแค่ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมงอะไรเงี้ยโมก็จะบิน eco ปกติ main course วันนี้เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ จะมีเป็นแกงเขียวหวานไก่กับสตูเนื้อนะคะ ซึ่งโมก็สั่งคนละอย่างกับคุณหวานใจจะได้มาชิมกัน แกงเขียวหวานเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่เจียวแล้วก็ผัดผักนะคะ ของคุณหวานใจเป็นสตูเนื้อค่ะ อันนี้ก็คือเลิศคือเนื้อแบบฉ่ำเปื่อยหอมซอสไวน์แดง หลังจากที่เราทาน appetizer แล้วก็ main course เสร็จแล้วเขาก็จะตบท้ายด้วย cheese board ค่ะทุกคนเป็นการกิน cheese board ครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึก enjoy อะแปลกปะให้กินกับแยมแอปเปิลทุกคนแล้วก็องุ่น คือทุกอย่างมันกลมกล่อมมันเข้ากัน แล้วมันก็สนุกมากที่เราจะได้แบบเหมือน ดี ไอ วาย แต่ละคำของเราบอกเลยว่าประทับใจอาหารที่เสิร์ฟ flight นี้มากๆ